สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา อ่าในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า เวลาเราปลูกผักไฮโดรเนี่ยครับผมปลูกระบบไฮโดรน้ำนิ่งนะครับ อ่า คือแนวทางการทำของผมก็คือไม่มีการวัดค่าน้ำ แล้วทีนี้ผมเลยจะพาเพื่อนๆมาดูว่า อ่าการใส่ปุ๋ยผักไฮโดรน้ำนิ่งเนี่ยในรูปแบบสวนของผมเนี่ย ใส่กี่ครั้งถึงจะได้เก็บผักขาย แล้วก็ต้องใส่แบบไหนยังไงรายละเอียดการใส่ปุ๋ยนั่นเองอ่ะเดี๋ยวพามาดูครับ ตรงนี้ไม่ยากสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยดูคลิปผมนะผมทำผักไฮโดรน้ำนิ่งมาก็ หน้าฝนปีนี้ปี หกหก ก็จะเป็นฝนครั้งที่ ห้า ของผมแล้วนะครับอ่ะดูสแลนผมก็มีลวดลายนะด้านหลัง ตรงนี้ก็มีสาเหตุครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับว่า ทำแบบไหนยังไง เพื่อที่เพื่อนๆจะได้เข้าใจและไปปรับใช้กันครับในส่วนตรงนี้ อ่ะนี่ฮะตัวนี้ก็คือ <coughs> ที่ผมเก็บไปแล้ว ที่ผมเก็บไปแล้วเนี่ยผมจะมีการใช้ ไอ้ถุงดำซ้ำเพราะตอนนี้ผมทำคลิปเป็นวันที่ ผมไม่แน่ใจวันที่กันนะ ประมาณ ยี่สิบสอง พฤษภาปี หกหก นี่แหละ ต้นนู้นก็ที่จะพร้อมเก็บต่อไป ตรงนี้ที่จะปลูกในวันพรุ่งนี้ก็คือตัวนี้ครับ พวกนี้เลย ก็ สี่สิบแปด ลัง อ่า สี่สิบแปด ลัง ผมจะปลูกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ลังต่อครั้ง ห้าวันครั้ง ห้าวันครั้ง การเพาะของผมก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้ถัดมา ตัวนี้ แค่นี้ฮะ คือคือจะเพาะเวียนเพาะแล้วก็เวียนปลูก วันนี้ผมก็ต้อง อ่าไปเอาอีกส่วนหนึ่งออกจากตู้เย็นด้วย เพราะว่าผมเพาะทุกๆห้าวันนั่นเอง การใส่ปุ๋ยอ่าเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ต้นพันธุ์เลย อย่างนี้เนี่ยของผมนะ ตรงนี้ไปปรับใช้ได้ครับ แต่ละเจ้าต่างกันแตกต่างกัน แต่ผมทำมาเข้าปีที่ห้าแล้วในตอนนี้ คือเวลาผมคีบเมล็ดลงฟองน้ำยังไม่ออกใบหรอกครับ คีบลงผมเติมปุ๋ยเลย ผมไม่ใช่ผมไม่ได้เลี้ยงเลี้ยงน้ำเปล่านะครับ ผมเติมปุ๋ยเลย เอาจริงๆผมเติมปุ๋ยเลย แล้วปริมาณการใช้ปุ๋ยของผมเนี่ย ผมจะใช้เท่ากับที่ผมปลูกผักสลัดตรงนี้เลยครับ ถ้าอย่างตัวเนี้ยผมสี่ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร ตรงนี้ก็คือสี่ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร แต่เหตุผลที่ผมแนะนำเพื่อนๆบางคนว่าเติมหนึ่งเติมสองเติมสามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยมีการอนุบาลต้นพันธุ์แบบเนี้ยผม ก็คือไม่ได้เอามาไว้ในโรงเรือนเลย หรือโรงเรือนเพื่อนๆบางคนเป็นมือใหม่กำลังหัดปลูกปรับสภาพแวดล้อมยังไม่เป็นปรับยังไม่ได้ในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาใส่ปุ๋ยเยอะ ผักสลัดตายแน่นอนครับ แต่ถ้าเพื่อนๆชำนาญแล้วทำมาอาพอสมควรพอมีความรู้ความเข้าใจในระดับหนึ่งก็อย่างผมเนี่ยผมจะใส่ปุ๋ยในอัตราส่วนเท่ากับที่ผมปลูกกล่องจริง ผมทำแบบนี้ครับ ตรงนี้ แล้วทีนี้ การใส่ปุ๋ยผมอย่างในช่วงแรกเนี่ย ผมไม่ใส่เยอะผมใส่แค่ครึ่งฟองน้ำ ครึ่งฟองน้ำแต่พอต้นมีใบที่สามแบบนี้แล้ว ผมจะใส่ให้ฟองน้ำขยับได้ แต่ถ้าเป็นไซส์นี้ก็จะเติมเยอะหน่อย เหตุผลที่ผมไม่ลอยน้ำลึกลอยน้ำลึกดีกว่าครับ เพราะว่า รากจะยาว แต่ในส่วนตรงนี้ถ้าน้ำไม่ลึกรากไม่ยาวสำหรับผมสำหรับผมนะไม่มีผลเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเวลาไปปลูกจริงเนี่ยรากแป๊บเดียวครับออก แล้วทำไมผมถึงไม่ลอยน้ำลึกเพราะเหตุผลคือฟองน้ำที่ผมใช้เนี่ย เป็นฟองน้ำก่อสร้างหรือฟองน้ำตามร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนั่นเองเพราะว่าสี่ชิ้นยี่สิบบาทคือผมจะลดต้นทุนตัวไหนได้ผมจะลดให้ได้มากที่สุดอ่ะอย่างถุงดำผมก็ใช้ซ้ำในส่วนฤดูนี้แต่ฤดูฝนผมไม่แนะนำให้ใช้ซ้ำครับเพราะว่าบางทีจะมีเชื้อรามีอะไรเขาก็จะลามลามง่ายตรงนี้ก็ค่อยทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเพราะการทำผักสลัดรายละเอียดมันเยอะ ตรงนี้มาดูแค่การใส่ปุ๋ยก่อนนะผมก็เลยอธิบายต้นพันธุ์หน่อยนึงเสียเวลาถ้าเพื่อนๆสนใจก็ฟังหน่อยเพราะว่าอย่างน้อยเกร็ดความรู้พวกนี้ไปปรับใช้ได้ ก็คือฟองน้ำทุกอย่างยี่สิบเนี่ยอย่างที่ผมใช้ส่วนหนึ่งคือที่ที่บ้านผมอ่ะผมขายทุกอย่างยี่สิบผมก็เลยเอาตัวนี้มาต้นทุนถูกเพราะว่าเวลาผมซื้อผมซื้อมาจำนวนเยอะมันตกแค่แผ่นละไม่ไม่กี่บาทเองประมาณสองบาทในประมาณนี้ฮะถ้าผมจำไม่ผิด เนี่ยแค่นั้นแล้วทีนี้การใช้ผมก็ตัดแต่ว่าเนื้อของฟองน้ำเขาเนี่ยจะไม่ดีเท่าฟองน้ำสำเร็จรูปที่เพื่อนๆซื้อตามอ่า อ่า เฟซบุ๊ก ตามอะไรต่างๆตัวนั้นจะดีกว่าครับแต่ผมผมลดต้นทุนผมใช้แบบนี้ผมใช้ตัวนี้มาตั้งแต่ผมเริ่มปลูกเลย เพราะว่าผมจะลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดผมก็เลยไม่ลอยน้ำลึกเพราะถ้าลอยน้ำลึกฟองน้ำพวกนี้เนี่ยบางตัวมันจะจม แล้วผักบางชนิดเนี่ยจมไม่ดีครับเขาก็ไม่ทนเขาจะตายอย่างเช่นเช่นพวก Red Oak หรือ Red Coral พวกนี้เนี่ยก็จะตายง่ายผมก็เลยไม่ลอยน้ำลึกก็จะมาทำแบบนี้เลย แค่นี้ปรับใช้เอาครับตรงนี้ไม่ยากแต่ส่วนการใส่ปุ๋ยเนี่ยผมใส่เท่ากับผมปลูกจริง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าสภาพโรงเรือนของเพื่อนๆเนี่ย คุมอุณหภูมิคุมความชื้นได้หรือเปล่าตรงนี้ก็ค่อยๆปรับใช้เอานะครับส่วนเพื่อนๆคนใดมีปัญหาหรืออะไรไงก็ทักโทรถามได้ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านหลังเสมอ มาดูครับ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นเล็กดีกว่าต้นตรงนู้นผมเดินยากเพราะผมเทน้ำออกมันแฉะมาดูตรงนี้อันนี้ผมเพิ่มผมผมปลูกไปเมื่อ สี่วันก่อนนี่แหละตัวนี้ปลูกช้าครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาจริงเพราะช่วงนี้เนี่ยทำนาด้วยไปหว่านข้าวนาที่อื่นด้วยเวลาก็น้อยอยู่ไม่มีเวลาตัดหญ้าเลย มาดูครับ คือผมไม่มีการอนุบาลต้นพันธุ์อนุบาลณที่นี้หมายถึงว่าหนึ่งกล่องเนี่ยปลูกเยอะๆๆๆเพื่อให้ต้นโตแล้วมาวางลงผมเวลาผมจำกัดผมก็เลย อายุสิบสี่วันผมมาลงกล่องเลย ลงกล่องเลยใส่ปุ๋ยครั้งเดียวครับ ใส่ปุ๋ยตอนลงกล่องแค่นั้น สี่ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร แล้วแต่ฤดูครับถ้าฤดูร้อนผมใส่ สามจุดเจ็ด เพราะมันต้องขยับขึ้นลงเพราะว่าถ้าอากาศร้อนเราใส่ปุ๋ยเยอะ ผักมีปัญหาแน่นอนครับระบบรากเน่าขอบใบไหม้ตายตรงนี้ก็มีผลก็ค่อยๆศึกษาไปนะครับในส่วนตรงนี้วันที่ผมทำคลิปเนี่ย ก็จะไม่ค่อยร้อนมากเท่ากับ ต้นเดือนพฤษภาหรือปลายเดือนเมษาผมก็จะเลยผมเลยใส่ปุ๋ย สี่ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรเลยในส่วนของผม ปุ๋ยตรงนี้แต่ละเจ้าแตกต่างนะครับ เพราะว่าจะมาอิงของผมก็ไม่ได้ เพื่อนๆสงสัยยังไงก็ถามที่ที่เราไปซื้อปุ๋ยมาว่าเออตอนนี้ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่ แต่การเติมของผมผมไม่เติมซ้ำ ผมปลูกครั้งเดียวคือผมเติมปุ๋ย ครั้งครั้งที่ปลูกเนี่ย เดี๋ยวผมดูตัวนี้ก่อนตกลงมา ต้นหายแป๊บหนึ่งนะครับ คลิปผมเดียวไม่มีการตัดต่อ ก็ใช้มาหน้าฝนนี่ก็ฝนที่ห้าแล้วเนาะมันก็จะหลวมบ้าง วิธีการผมก็นี่จิกฟองน้ำมาใส่อยู่แล้วครับ แค่นี้ก็มีขายได้แล้ว อ่าเติมแค่ครั้งเดียว เติมตอนนี้เลย ก็รอเก็บผักออกขายเลย ถ้าไม่ใช่ฤดูฝน ผมจะไม่มีการเติมน้ำ เอ้ยถ้าไม่ใช่ฤดูร้อน ผมจะไม่มีการเติมน้ำ ผมปลูกรอบเดียวเก็บเลย แต่สำหรับช่วงนี้ฤดูฝน ผมยังไม่ใส่พลาสติกคลุมโรงเรือน เพื่อนๆใส่ได้ใส่เลยนะครับ ผมยังไม่ใส่เพราะว่าบ้านผมเวลาฝนจะตกลมแรงมาก ถ้าผมใส่พลาสติกคลุมโรงเรือนตอนนี้ หลังคาผมอาจจะไปตกข้างๆบ้านก็ได้ ผมก็เลยยังไม่ใส่ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆใส่ได้ใส่เลยนะครับ เหตุผลที่ผมยังไม่ใส่ก็อย่างที่บอกกันแหละ คือบ้านผมลมยังแรงอยู่ ผมก็ต้องขยันตักน้ำออก ปุ๋ยใส่ครั้งเดียว แต่ว่าอย่างผมเนี่ย ถ้าฝนตกมาแล้วน้ำ <coughs> มันท่วมรังเราเนี่ย เต็มเนี่ย ทีนี้ถ้าต้นโต เราต้องตักน้ำออก <coughs> คำถามก็คือถ้าตักน้ำออกเนี่ย ต้องเติมปุ๋ยไหมอ่าน่าคิดนะครับ ของผมนะ ถ้าผักอายุไม่ถึง สามสิบ วัน แล้วผมตักน้ำออก สาม ครั้ง ผมต้องเติมปุ๋ย ถ้าอายุเกิน สามสิบ วัน ผมไม่เติม ผมตักน้ำออกก็พอ จากที่หน้าร้อนเราต้องเติมน้ำนะครับ หน้าหน้าฝน ถ้าหลังคายังไม่เรียบร้อยก็ต้องตักน้ำออก แต่พอเติมเนี่ย เติมปุ๋ยเนี่ย ผมจะเติมลังละอย่างละ สามสิบซีซี โดยที่ผมไม่มีเครื่องมือวัดครับ วัดปุ๋ยวัดน้ำวัดอะไรผมไม่มี ผมใช้ประสบการณ์ผมเติมแค่นั้นเลย ส่วนลังกุ้งเนี่ย ผมจะแนะนำว่าเติมประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เพื่อนๆหลายคนอาจจะแย้งมาว่า คุณเอาอะไรมาคิดว่าต้องเติมเท่านั้นเท่านี้ ผมไม่ได้เอาอะไรมาคิดหรอกครับ ประสบการณ์ผมนี่แหละ แค่นั้นเลย ลองปรับใช้เอาครับ ตรงนี้ไม่ยาก ส่วนเพื่อนๆคนใดที่ถนัดเครื่องมือก็แล้วแต่ครับ ถือเครื่องมือเดินวัดเติมไปเลย แต่ผมไม่ ผมไม่วัด ผมจะใช้วิธีการนี้ แค่นี้แบบนี้ประสบการณ์ผม เพราะแค่นี้ผมก็มีผักขายแล้ว ผมไม่ทำอะไรให้มันยากหรอกครับ ถ้ามันยากขนาดนั้นผมไปทำอย่างอื่นดีกว่า เพราะถ้าทำง่ายมีขายโอเคผมทำ ผมคิดแค่นี้ครับ ตรงนี้ไปปรับใช้เอานะครับ อ่า เพื่อนๆหลายคนอาจจะถามว่า เอาทำไมบางคนเติมอายุเท่านั้นเติมเท่านี้เติม ตรงนี้ผมบอกเลยครับว่าขึ้นอยู่กับปุ๋ยแต่ละเจ้านะครับ จะอิงกันไม่ได้ แต่ในส่วนของผมเนี่ยผมเติมครั้งเดียว แค่นั้นเลย เติมแค่รอบนี้เนี่ยผมก็เก็บเลย ผมไม่มาเติมซ้ำอีกหรอกครับ เปลือง เพราะการทำผักของผมเนี่ยผมจะลดต้นทุนให้ได้มากที่สุด ดูในฝาแตกยังไม่ซ่อมเลยคิดดูครับเนี่ย การซ่อมก็คือเอากาว ที โอ เอ กาวลาเท็กซ์เนี่ยฮะทากาวทากระดาษอยู่แล้วครับแค่นั้นเลย แต่ผมปลูกได้ผมก็ปลูกไปก่อนเนี่ยผมทำอะไรให้มันง่ายอยู่แล้ว สำหรับเพื่อนๆคนใด ทำผักไฮโดรอยู่ หรือว่าต้องการปุ๋ยของผมไปทดลองไปอะไรดูก็มี เบอร์โทรทิ้งไว้ใต้คลิปเอ้ยหลังคลิปทุกคลิปที่ผมทำผักสลัด ก็ add ไลน์ได้ครับตรงนี้ปรับใช้ได้ไม่ใช่คนอื่นไม่ดี ทุกเจ้าดีหมดครับ แต่ว่าสไตล์ของผมผมทำให้มันง่าย ผมทำให้มันไม่ยุ่งยาก ผมไม่วัดค่าน้ำผมปลูกแบบนี้ทำอย่างนี้ผมมีขาย อ่ะไปย้อนดูคลิปหลังๆผมได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ